สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดูแมงป่องช้างกันนะครับผม หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าแมงเงาครับ นี่ครับ
โอ๊ย มันจะตอด
ตัวจะใหญ่กว่าแมงป่องครับ เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับผม นี่อยู่กับเศษฟางนะครับ อีกตัวหนึ่งไปใส่วะมุมี
ไม่หายอะ
อันนี้เป็นลูกมันนะครับ ถ้าแม่มันจะใหญ่กว่านี้อีก
เอาด้วงลุงเอาด้วงไอ้เนี่ย
เบิ่งตัวใส่เอาไปปลากินบนนี้
เอาไปเลี้ยง
โอ้ด้วงครับด้วง
อู้
ตัวใหญ่มาก
อยากให้มันตอด
เอาแล้วมาแล้ว นี่ครับ เอาไปทอดกินก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะปล่อยเข้าไป
อุ๊ยไม่ใช่มันเข้าหมายนี่ติ
ปล่อยให้เขามาตอดอีกกระปอยครับ อนาคตข้างหน้า
ไม่
<laughs> เวลามันมาเอาเฟืองให้งัว
บอ
บ่เคยเอา
อุ้ยอุ้ยใส่แล้ว
ดวงดินแล้ว
อ่ะหายแล้วตัวนั้น
มันมีสามตัวนะครับ เมื่อกี้แต่เราเห็นแค่สอง <laughs> นี่เรียกตัวหนึ่งนี่
อ่ะ
เออ เกือบตอดอีอูแล้ว <laughs> นี่ครับ สามตัวพอดีเลย น่าจะอยู่เป็นครอบครัวแล้วครับผม
ดวงกระโตใหญ่โพดเนาะ
มันตอดดวงบ่วะ
ไม่รู้ โตโคตรใหญ่
มาแล้วครับ มาแล้ว ไป ออกไป สกอร์เปียน
โซ่สเต็ปการจับเนาะ คุบวับ <laughs>